สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นมะเขือเปราะนะที่ต่ายได้ปลูกในกระถางค่ะ ชุดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าใบเราโดนเล่นงานหนักมากเลยนะ นี่ค่ะ เป็นรูหมดเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ต่ายจะไม่ได้ชวนทุกคนมาแก้ปัญหาเรื่องใบนะคะ เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยแมลงลงหนักมากนะแก้ปัญหาอาจจะไม่ทันนะคะ เราต้องบำรุงกันอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ใบใหม่ที่ผลิออกมานั้น สมบูรณ์แข็งแรงไม่โดนแมลงมากัดกินนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเติมดินในกระถางค่ะ กระถางที่ต่ายปลูกนะคะ ก็เป็นกระถางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ดินลดลงไปเยอะแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะว่าทุกกระถางดินลดไปเยอะเลยค่ะ วันนี้จะมาเติมดินในกระถางนะคะ คือแม้ว่าต้นมะเขือเปราะของต่ายนะคะ จะมีปัญหาพวกเรื่องใบโดนแมลงเจาะหนอนเจาะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังติดดอกแล้วก็ออกผลนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยออกผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ มาแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน อ่า ต้นเขายังไปต่อได้นะคะ วันนี้เราจะมาเติมดินในกระถางค่ะ แต่ว่าการเติมดินในกระถางก็ไม่ใช่แค่การเติมดินลงไปนะ เราต้องมีการผสมในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ในเรื่องของพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆด้วย จะได้ย่อยกลายมาก็คือเป็นธาตุอาหารเป็นสารอาหารให้กับต้นมะเขือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าต่ายจะใช้อะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตัวแรกที่ต่ายจะใช้นะคะ ก็คือถ่านค่ะทุกคน นี่ค่ะถ่านปิ้งย่างนะคะ เราก็พยายามทุบให้เขาเล็กๆนะ นำถ่านมาใช้ในการผสมดินในครั้งนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นเปลือกไข่ค่ะ ทุกคนนี่เลย เปลือกไข่นะคะ เราก็ผึ่งแดดผึ่งลมก่อนนะ แล้วก็นำมาขยำแบบนี้ ขยำหยาบหรือว่าขยำละเอียดก็ได้นะคะ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนวันนี้แต่เก็บได้เยอะเลยค่ะ ก็เอามาใช้ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเขามีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ แคลเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ วิตามินจากเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ทานกล้วยเสร็จไม่ต้องทิ้งเปลือกค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่สามอย่างแล้ว ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ ตัวนี้ไต่หมักรวมกับแกลบนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีพวกเศษแกลบปนอยู่ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัวเปลือกกล้วยนะคะ เราฉีกฉีกเขาหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ใส่มาทั้งแบบทั้งยวงเลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ลืมฉีกไป ขออภัยทีนะคะ ถ้าใครสะดวกตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ก็โอเคเลยค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของโพแทสเซียมค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินค่ะ คือเวลาเราเติมดินลงในกระถางนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรเนี่ย ไม่ควรที่จะเติมดินลงไปอย่างเดียวนะคะ ควรที่จะให้เป็นอินทรีย์วัตถุแบบนี้ค่ะ อ้าว นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ดินไปผสมเลยค่ะ อ่า ทีนี้ต่ายก็จะตักดินไปนะคะ ผสมเลย นี่เป็นดินที่อยู่ในล้อยางนะคะ ที่ต่ายได้ทำการปรุงแล้วนะคะ ก็จะตักลงไปประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะ เดี๋ยวขอตักดินเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะทุกคน โอเค คือเราจะไม่ได้ใส่ดินอย่างเดียวนะคะ ถ้าใส่ดินไปอย่างเดียวเนี่ย รดน้ำไปนานๆดินก็อัดแน่นค่ะ ทีนี้พอเราเติมอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ย เขาก็จะมีความโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำซึมไหลผ่านได้ดีขึ้น นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ในกระถางต้นมะเขือกันเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ตักไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย อ่า เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ แต่จะเติมเข้ากระถางข้างในนะคะ คือดินลดไปเยอะจนรากลอยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมดินลงไปนะคะ เราก็ควรมีการรดน้ำตามด้วยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะรดน้ำโดยใช้ ตัวนี้เลยค่ะฮอร์โมนไข่ค่ะ ซึ่งเป็นขวดที่ต่ายเพิ่งทำเองนะคะต่ายก็ได้ทำคลิปให้ชมไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้าวันนี้สักประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต ยิ่งในช่วงที่ต้นพืชของเราเริ่มออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ไปด้วย ก็จะทำให้ดอกผลเนี่ยมีความขั้วเหนียวมากยิ่งขึ้นไม่หลุดร่วงง่ายๆค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใช้กันเลยค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ อัตราส่วนการใช้ค่ะประมาณ สาม ช้อนนะคะ ต่อน้ำหนึ่งบัว แต่ว่าวันนี้ก็จะกะเอาเลยค่ะทุกคน นะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ประมาณ สาม ช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ เอามาราดรดได้เลย เรียบร้อยค่ะทุกคน เติมดินลงในกระถางของต้นมะเขือเปราะนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรนะคะ แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ